สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าสำหรับนักกีฬาเยาวชนแล้วเนี่ย การเรียนในห้องกับความฝันในสนามฟุตบอล มันจะไปด้วยกันได้ยังไง หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องเลือกนะครับ แต่จริงๆ แล้วมันคือการสร้างสมดุล เพื่อที่จะไปให้ถึงจุดสูงสุดของทั้งสองเส้นทางต่างหากล่ะครับ
เรามาเริ่มกันที่ประโยคเด็ด ๆ ประโยคนี้กันเลย การเรียนสร้างอนาคต ฟุตบอลสร้างความฝัน โห ประโยคนี้คือหัวใจของทุกอย่างที่เราจะคุยกันวันนี้เลยนะครับ มันบอกเราได้ชัดเจนมากๆเลยว่าสองอย่างนี้ไม่ใช่ศัตรูกันนะ แต่เป็นเหมือนเพื่อนซี้ที่ต้องจับมือกัน แล้วพานักกีฬาคนหนึ่งไปสู่ความสำเร็จให้ได้
แน่นอนครับว่าเด็กทุกคนที่เริ่มเตะบอลเนี่ยนะ มีความฝันเหมือนกันหมด คืออยากเป็นนักเตะอาชีพ แต่เส้นทางสายนี้มันไม่ได้สวยหรูเหมือนในหนังเสมอไปนะครับ เรามาดูกันดีกว่า ว่าความฝันกับความจริงมันต่างกันยังไง แล้วทำไมการศึกษาถึงเป็นเหมือนรากฐานที่สำคัญของความฝันนี้
ลองดูภาพนี้กันนะครับ ด้านหนึ่งคือความฝันที่ทุกคนอยากจะไปให้ถึง ไม่ว่าจะเป็นการได้เซ็นสัญญาอาชีพ การติดทีมชาติ หรือว่าการมีรายได้จากการเล่นฟุตบอล แต่อีกด้านหนึ่งที่เราต้องเจอแน่ๆ ก็คือความจริงที่มันค่อนข้างโหดร้ายเหมือนกันนะ ทั้งอาการบาดเจ็บที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ฟอร์มการเล่นที่อาจจะตกลงไป หรือการแข่งขันที่มันสูงปรี๊ดเลย จะเห็นเลยว่าการทุ่มทุกอย่างให้ฟุตบอลอย่างเดียวเนี่ย มันมีความเสี่ยงสูงมากๆเลยครับ
และนี่แหละครับ คือประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจที่สุดเลย หลายคนอาจจะคิดว่าการเรียนเป็นแค่แผนสำรองใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันคือตัวช่วยที่ทำให้เราเก่งขึ้นในสนามได้โดยตรงเลย ไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นไปได้ยังไง
เอ เรียนหนังสือแล้วจะเตะบอลเก่งขึ้นได้ยังไง คำถามนี้ฟังดูอาจจะแปลกๆ ใช่ไหมครับ บางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ มันไม่เกี่ยวกันเลยหรือเปล่า แต่เชื่อเถอะครับว่าคำตอบของคำถามนี้แหละ คือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกศักยภาพของนักฟุตบอลในยุคนี้ได้เลย
คำตอบอยู่ตรงนี้เลยครับ ทักษะการคิดวิเคราะห์ที่เราได้มาจากการเรียนเนี่ย โอ้โห มันส่งผลโดยตรงต่อการเล่นในสนามเลยนะ คือเด็กที่เรียนดีมักจะมองเห็นช่องว่างที่คนอื่นอาจจะไม่เห็น สามารถตัดสินใจจ่ายบอลได้เร็วกว่าแค่เสี้ยววินาที และที่สำคัญเลยนะ เวลาโค้ชอธิบายแท็กติกที่มันซับซ้อน ก็จะเข้าใจแล้วก็นำไปใช้ในสนามได้ทันทีเลยครับ
มาถึงหัวข้อต่อไปกันบ้าง เรื่องวินัยครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นคุณสมบัติที่นักกีฬาทุกคนรู้ดีว่าต้องมี แต่ที่มันน่าสนใจก็คือว่า วินัยที่เราสร้างในห้องเรียนนะครับ อย่างเช่น การตรงต่อเวลา การรับผิดชอบงาน มันสามารถถ่ายทอดมาสู่สนามซ้อมและสนามแข่งได้แบบตรงๆเลยล่ะครับ
ลองนึกภาพตามการเดินทางของวินัยดูนะครับ มันเริ่มจากจุดเล็กๆ ในห้องเรียนเลยนะ อย่างการรับผิดชอบทำการบ้านให้เสร็จ จากนั้นมันจะค่อยๆ สอนให้เรารู้จักบริหารเวลา เพื่อแบ่งให้ทั้งการเรียนและการซ้อมได้ลงตัว และสุดท้าย นิสัยเหล่านี้มันก็จะติดตัวเราไปในสนาม จนหล่อหลอมให้เรากลายเป็นนักกีฬาที่มีวินัย และความรับผิดชอบสูงมากๆ ฟุตบอลสมัยเนี้ย
บอกเลยว่าไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ สมัยก่อนอาจจะใช้แค่ความแข็งแกร่งกับความเร็วก็อาจจะพอ แต่ยุคนี้ โอ้โห เกมมันซับซ้อนขึ้นเยอะมาก นักเตะที่เก่งจริง ๆ ในยุคนี้ คือคนที่คิดได้เร็วกว่าคนอื่นในสนามนั่นเองครับ
และนี่คือทักษะที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับนักเตะยุคใหม่ ต้องวิเคราะห์เกมได้เหมือนเป็นนักวางแผนเลยนะ ต้องสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมได้แบบแทบต้องไม่ต้องมองตา และต้องเข้าใจเกมอย่างลึกซึ้ง เหมือนกับกำลังเล่นหมากรุกอยู่ในสนามเลย ซึ่งทักษะทางสมองพวกนี้แหละครับ ที่มันสร้างได้ดีที่สุดจากการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน
โอเค ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าทำไมการเรียนถึงสำคัญกับฟุตบอล คราวนี้มาถึงคำถามที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือ แล้วจะทำยังไงล่ะ เราจะมาดูแนวทางปฏิบัติที่จะช่วยสร้างสมดุลที่สมบูรณ์แบบให้กับนักกีฬาเยาวชนกันครับ
นี่คือแนวทางง่าย ๆ เลยนะครับ ที่สามารถเอาไปปรับใช้ได้จริงเลย ข้อแรกเลยนะ ตารางซ้อมต้องไม่ทับเวลาเรียนเด็ดขาด ข้อ 2 เน้นซ้อมให้มีคุณภาพครับ ไม่ใช่แค่ซ้อมเยอะๆ อย่างเดียว และข้อ 3 ซึ่งผมว่าสำคัญสุดๆ เลยก็คือ โค้ชกับผู้ปกครองต้องเป็นทีมเดียวกัน ต้องคุยกันและสนับสนุนเด็กไปในทิศทางเดียวกันครับ
ถ้าจะให้สรุปทั้งหมดที่เราคุยกันมาในประโยคสั้นๆ ประโยคเดียวเลยนะ ก็ต้องเป็นประโยคนี้เลยครับ เรียนให้ดี ซ้อมให้เต็มที่ มันเหมือนการย้ำเตือนเราว่า เฮ้ย เราไม่ต้องเลือกนะ แต่เราสามารถเป็นสุดยอดได้ทั้งสองทางไปพร้อมๆ กัน
และสุดท้ายนี้ ผมก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันดูนะครับว่า ระหว่างอนาคตที่มั่นคง กับความฝันที่ยิ่งใหญ่ มันจำเป็นจริงๆหรอครับที่เราจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จที่แท้จริง คือการไล่ตามทั้งสองสิ่งไปพร้อมๆ กัน